ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ แฟนๆ ช่อง 3 ทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็จะเดินทางไปที่ไหน เดินทางกลับบ้านหรือว่าเดินทางไปเที่ยวนะคะ ขอให้ปลอดภัยทุกคนเลยค่ะ แล้วก็เที่ยวอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆ คนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมวันนี้อยู่กับจอยชนทิชานะคะ เริ่มต้นข่าวแรกค่ะ ไปกันที่ข่าวที่ถูกพูดถึงมากเลยนะคะสำหรับน้องไอซ์ปรีชยานั่นเองค่ะ ได้หอบหลักฐานนะคะ เข้าแจ้งความหลังถูกอดีตแฟนคลับค่ะรายหนึ่งนะคะนำชื่อแล้วก็รูปไปแอบอ้าง สร้าง Facebook ปลอมนะคะเพื่อหลอกเงินผู้ชายค่ะ เสียหายหลายแสนเลยทีเดียวค่ะ เมื่อวานนี้ไอซ์นะคะได้เดินทางไปที่สน.บางเขนค่ะ เพื่อแจ้งความเอาผิดกับอดีตแฟนคลับรายหนึ่งค่ะ ที่นำรูปแล้วก็ชื่อของเธอไปสร้าง Facebook ปลอม และใช้ Facebook ดังกล่าวนะคะ ไปพูดคุยกับผู้ชาย ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติในเชิงชู้สาว เหมือนการจีบกันนะคะ พอสนิทสนมคุ้นเคยกันแล้ว ก็หลอกให้ฝ่ายชายเนี่ยโอนเงิน โดยอ้างเหตุผลสารพัดนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยก็อ้างว่าจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ลำบากตกงาน ไม่มีเงินก็เลยอยากจะรบกวนขอยืมเงินมาใช้ก่อน ซึ่งก็มีผู้ที่หลงเชื่อนะคะ โอนเงินให้กับอดีตแฟนคลับคนดังกล่าว รวมแล้วกว่า 450,000 บาทค่ะ แต่เรื่องเนี่ยดันมาแดงขึ้นนะคะ เมื่อผู้ชายชาวต่างชาติที่เป็นผู้เสียหาย ส่งข้อความเข้ามาถามคุณแม่ของไอซ์ผ่านทาง Instagram ค่ะ ว่า Facebook ที่ตนคุยอยู่เนี่ยเป็นไอซ์จริงหรือเปล่า ซึ่งคุณแม่ก็ยืนยันว่าไอซ์เนี่ยไม่ได้เล่น Facebook ผู้ชายเลยรู้ตัวว่าโดนหลอกเขาแล้วค่ะ โดยไอซ์นะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยผู้เสียหายคนนี้ก็ได้เตรียมให้เพื่อนคนไทยดำเนินการแจ้งความนะคะดำเนินคดีเช่นกันค่ะ ขณะที่ฝั่งด้านไอซ์เองนะคะก็ได้ไปสืบทราบมาว่าหลังจากที่อดีตแฟนคลับได้เงินไปแล้ว ก็ได้ไปทำศัลยกรรมใบหน้า และตอนนี้ก็ไม่สามารถติดต่อได้แล้วด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของคดีเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ เผยว่าเข้าข่ายความผิดพรบคอมพิวเตอร์นะคะมีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาท และหากมีผู้เสียหายที่โดนหลอกให้โอนเงินเข้าแจ้งความเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีความผิดเพิ่มเติมในข้อหาฉ้อโกงประชาชนด้วย โดยไอซ์บอกว่าครั้งนี้ไม่มีการให้อภัย เพราะถือว่าเคยใจดีตักเตือนมาแล้ว พร้อมยืนยันอีกทีว่าเธอไม่ได้เล่น Facebook ค่ะ โดยไอซ์บอกว่าเธอรู้จักกับอดีตแฟนคลับคนนี้เมื่อหลายปีก่อน ซึ่งประมาณ 2 ปีที่แล้วนะคะ แฟนคลับคนนี้ก็เคยทำพฤติกรรมลักษณะแบบนี้หลอกให้ผู้ชายเนี่ยโอนเงินมาให้แล้วครั้งหนึ่งพอไอซ์ทราบเรื่องนะคะ ก็ได้เรียกมาตักเตือน และบอกให้หยุดพฤติกรรมดังกล่าว ซึ่งเหตุผลที่ไม่แจ้งความในตอนนั้น เพราะว่าฝ่ายผู้ชายที่เป็นฝ่ายเสียหายเนี่ยไม่อยากเอาเรื่องนะคะ ตนจึงแค่ตักเตือนไป โดยเมื่อวานนี้ผู้ชายคนดังกล่าวนะคะ ก็ได้มาเป็นพยานให้กับไอซ์ด้วยในการแจ้งความในครั้งนี้ไปฟังเสียงของไอซ์กันค่ะ
ใช่ค่ะเป็นแฟนคลับมาก่อนค่ะ เคยทำมาก่อนแล้วค่ะ เมื่อประมาณน่าจะ2 ปีที่แล้ว แล้วก็เรียกมาตักเตือนเรียกมาคุยแล้วว่าอย่าทำอีก ตอนนั้นไม่ได้แจ้งความเพราะว่า ผู้เสียหายอีกคนที่โดนเนี่ยเขาไม่ต้องการเอาเรื่องอะไร ครั้งล่าสุดไอทราบได้จากคุณแม่ค่ะ คุณแม่พอดีว่ามี คนต่างชาติค่ะทางต่างชาติติดต่อมาทางคุณแม่ คือแอบอ้างเป็นไอซ์เลยค่ะ ก็คือคุยแล้วก็มีการส่งรูปของไอซ์ไป แล้วก็ ส่งเลขที่บัญชีของตัวเองไปให้ เหมือนกับว่าหลอกว่าจะยืมเงินว่าแบบโอเคช่วงนี้ไม่มีเงินใช้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็น่าจะ ประมาณ400,000 500,000ได้ค่ะ คือที่ทราบมาก็นำไปทำศัลยกรรมด้วย แล้วก็ เปลี่ยนไปเลยค่ะจำไม่ได้ ตอนนี้คือ หายตัวไปเลยค่ะ ติดต่อไม่ได้ค่ะ ก็ใจดีมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ ก็ตักเตือนไปแล้ว แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมีผู้เสียหายซึ่งได้รับความเสียหายเพิ่ม และที่ไม่รู้อีกอะค่ะ ก็เลยคิดว่าควรจะมาแจ้งความดีกว่าค่ะ
ย้ำกันอีกสักครั้งนะคะ สาวไอซ์ไม่ได้เล่น Facebook นะคะนี่ฝากมาเตือนกัน มาต่อกันที่ความปังของ3สาวไทยกันบ้างค่ะ ทั้งลิซ่า ยาย่าแล้วก็น้องสอนนะคะ ติดอันดับ100ผู้หญิงที่น่าสวยที่สุดในโลกประจำปี 2020 ค่ะ เป็นประจำปีทุกปีเลยนะคะ เว็บไซต์นักวิจารณ์อิสระ TC Catler นะคะ จะจัดอันดับ 100 สาวหน้าสวยที่สุดในโลก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งการจัดอันดับที่ได้รับความสนใจจากผู้คนทั่วโลกค่ะ โดยผลการจัดอันดับในปีนี้นะคะ ก็มีสาวไทยติดเข้าไปอยู่ในโผด้วย 3 คนด้วยกันค่ะ เริ่มกันที่คนแรก น้องลิซ่าลาลิสาค่ะ สมาชิกสาวไทยเพียงหนึ่งเดียว ในวงเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีสุดปังอย่าง Blackpink นะคะ ที่กำลังโด่งดังไปทั่วโลก โดยปีนี้น้องลิซ่าถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 2 ค่ะ สาวที่มีใบหน้าสวยที่สุดในโลก ตามมาด้วยน้องสอนชนนสอนนะคะ เป็นอีกหนึ่งสาวไทยค่ะ ที่ไปเดบิวต์เป็นศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปที่เกาหลี ในนามวง CLC ค่ะ ปีนี้นะคะ เธอก็ถูกจัดอันดับให้เป็นสาวหน้าสวยอยู่ในอันดับที่ 37 ค่ะ และอีกหนึ่งสาวไทยที่ติดโพลนะคะ สาวหน้าสวยในปีนี้ก็คือนางเอกซุปตาของทางช่อง 3 ของเรา น้องยาย่าอุรัสยาค่ะ ที่ถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 41 ค่ะ ส่วนอันดับที่ 1 นะคะ ผู้หญิงที่มีใบหน้าสวยที่สุดในปีนี้ก็ได้แก่ โทษทีค่ะ ยาเอล เชลลิเบียนะคะ เป็นนางแบบสาวชาวอิสราเอลนั่นเองค่ะ ปีหน้านะคะ อาจจะมีชื่อของจอยชลธิชานะคะ ติดอันดับด้วยก็ได้นะคะ <laughs> ช่วงหน้าติดตามกองทัพพีคนะคะนำทีมเพื่อนๆค่ะ มาส่งความห่วงใยนะคะ หลังโควิด -19 กลับมาระบาดระลอกใหม่ค่ะ
สุดของประสบการณ์ส่งท้ายปีกับเทคโนโลยีสุดล้ำ AIS 5G The Future of Virtual Celebration 2021 กับศิลปินทุกเจเนอเรชันแบมแบมพุธปีใหม่ เจมส์ เป็ก แต้วเต้ยมิวเบลล่า วีวิโอเลตทอมแอลลี่ บิลกินพีพีสกายทรินิตี้โพลีแคททริอัมส์คิงดอมสาวสาวสาวสล็อตแมชชีน และเซอร์ไพรส์อวยพรปีใหม่จากลิซ่า 31 ธันวาคมนี้เวลา 4 ทุ่ม 20 นาทีเป็นต้นไปทางช่อง 3 กด 33
ประกัน Super Return 10/5 จากโอเชียนไลฟ์ไทยสมุทร
ยาเพี้ยนจือหวัง นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยเวชพงศ์โอสถ
ค่ะก็ปีใหม่ปีนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดเนี่ยขอให้สมปรารถนานะคะ แล้วก็ขอให้เริ่มต้นปีใหม่แบบ มีอะไรใหม่ ๆ เข้ามาเปรี้ยงๆปังๆนะคะ
มาเริ่มต้นช่วงนี้กันที่น้องกองทัพพีคนะคะนำทีมนักแสดงนะคะ มาสวัสดีพี่ๆชาวรีวิวบันเทิงกันด้วยนะคะ พร้อมฝากความห่วงใยค่ะ ให้ปลอดภัยจากโควิด -19 ด้วยค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะคะ น้องกองทัพพีคได้นำทีมเพื่อนๆนักแสดงหนุ่มหล่อทั้งสมิธจ๊อบแฟรงกี้แล้วก็ฟลุกนะคะ มาสวัสดีปีใหม่รีวิวบันเทิง และถือโอกาสนี้ค่ะในการส่งกำลังใจให้กับแฟนๆ ที่ต้องเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ ซึ่งเริ่มจะส่งผลกระทบในหลายภาคส่วนค่ะ อย่างน้องๆทั้ง 5 คนก็เริ่มได้รับผลกันบ้างแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะหลายกองถ่ายก็เริ่มมีการเรียกประชุม ปรับแผนในการทำงาน ให้อยู่ในรูปแบบของ New Normal เพื่อความปลอดภัยของนักแสดงและทีมงาน ก่อนจะฝากให้แฟนๆ นะคะ ติดตามผลงานในปีหน้าด้วย ไปฟังเสียงของน้องๆ กันค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับผมก็เนื่องในโอกาสปีใหม่นะครับผมพวกเราก็ขออวยพรให้ผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ผ่านพ้นปีนี้ไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ขอให้ปี 2021 เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ ช่วงนี้ก็สุขภาพต้องห่วงสุขภาพกันด้วย อย่าลืมใช้แอลกอฮอล์แล้วก็อย่าลืมใส่หน้ากากกันในทุกวันนะครับ
ขอให้ใส่แมสเข้มข้นกว่าเดิมหมายถึงว่าใส่แมสแบบให้หนักขึ้นล้างมือให้หนักขึ้นทุกคนเลยนะครับ
ใครที่กำลังจะเดินทางไปเที่ยวก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับผม
ผมตอนนี้ที่จริงมันอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวพอดี เพราะว่ามันช่วงที่จะแบบหยุดปีใหม่พอดี แล้วมันก็กลับมาระบาดพอดีตอนนี้เขาก็เลยเหมือนรอประชุมว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่สถานการณ์เป็นยังไง ก็เดี๋ยวจะต้องเขาจะบอกมาอีกทีว่าจะกลับมาถ่ายได้เลยไหมหรือว่าอาจจะต้องรอก่อน แต่ผมว่ายังไงทั้งนี้ทั้งนั้นความปลอดภัยก็สำคัญที่สุดครับ
ของพี่ก็จะเป็นช่วงที่เพิ่งปิดกล้องละครไป แต่ว่าก็จะมีช่วงที่พี่ต้องซ้อมเต้น ช่วงนี้ที่ซ้อมเต้นซ้อมร้องอะไรอย่างนี้ แต่ว่าคือช่วงนี้อาจจะไปห้องซ้อมได้ไม่บ่อย ก็ต้อง ปรับตัวครับ ต้องปรับตัวอยู่บ้าน ต้องซ้อมที่บ้าน แล้วเราก็ต้องรักษาสุขภาพ รักษาความสะอาดของเราให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ
ช่วงหยุดยาวปีใหม่แบบนี้นะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็เลือกที่จะอยู่บ้านเพื่อเป็นการ save ตัวเองจากโควิด -19 ค่ะ เราก็เลยจะชวนคุณผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวกับรายการนี้เลย เที่ยวเป็นเพลงค่ะ เดินทางมาถึง EP 23 แล้วสำหรับรายการเที่ยวเป็นเพลงนะคะ โดยเทปพิเศษที่จะออกอากาศให้ได้ชมกันในวันพฤหัสบดีที่ 31 ธันวาคมนี้ พี่ปีเตอร์ พี่จักรแล้วก็พี่หมูมูซูนะคะ จะพาไปเที่ยวที่จังหวัดตากค่ะ สัมผัสวิถีชีวิตนะคะ ความเป็นอยู่ที่น่ารักของชาวเผ่ามูเซอร์นะคะ พร้อมธรรมชาติที่สวยงาม และอากาศดีตลอดทั้งปีที่อุทยานแห่งชาติตากสินมหาราช ก่อนจะปิดท้ายด้วยบทเพลงเพราะๆถ้ามีเธอส่งท้ายปี 2020 นะคะ ติดตามกันได้กับรายการเที่ยวเป็นเพลง ในวันพฤหัสบดีที่ 31 ธันวาคมนี้ เวลา 7:45 น.ทางช่อง 3 กด 33 ค่ะ ส่วนโปรเจกต์ Last Idol Thailand เนี่ยนะคะที่จะเฟ้นหาไอดอลหน้าใหม่มาประดับวงการบันเทิงไทยค่ะก็จะเตรียมประกาศแล้วนะคะสำหรับสมาชิกชั่วคราวทั้ง 7 คนค่ะ หลังจะเปิดรับสมัครให้สาวๆนะคะที่มีความฝันอยากจะเป็นศิลปินไอดอลนะคะเข้ามายื่นใบสมัครเพื่อคัดเลือกเป็นศิลปินไอดอลในโปรเจกต์ Last Idol Thailand ค่ะโดยวันนี้จะมีการประกาศรายชื่อสมาชิกชั่วคราวทั้งหมด 7 คน ผ่านบิลบอร์ดที่เมเจอร์รัชโยธินนะคะแล้วก็ช่องทางออนไลน์ Last Idol Thailand ในเวลา 1 ทุ่มตรงวันนี้ โดยสมาชิกชั่วคราวทั้ง 7 คนนี้นะคะจะต้องพิสูจน์ตัวเองและฝ่าฟันกับเพื่อนผู้
มีทั้งหมด 34 รายการ ในจำนวนนั้นก็รวมถึง LPGA Thailand ที่จะกลับมาแข่งขันในเดือนพฤษภาคมในบ้านเราด้วยครับ โดย LPGA ครับได้ทำการปรับโปรแกรม
สมัครอีกจำนวนมากที่จะเตรียมใช้ความสามารถมาแย่งชิงเป็นในพื้นที่ 1 ใน 7 นะคะซึ่งสุดท้ายแล้วใครจะได้เป็น 7 สาวตัวจริงบนเวที Last Idol Thailand แจ้งเกิดเป็นศิลปินไอดอลหน้าใหม่ก็รอติดตามกันได้เลยละค่ะ ปิดท้ายวันนี้นะคะทางช่อง 3 ก็ขอเชิญชวนทุกคนค่ะมาร่วมทำบุญต้อนรับปีใหม่กับสภากาชาดไทยกันค่ะ โดยช่อง 3 นะคะได้ร่วมกับสภากาชาดไทยนะคะจัดกิจกรรมให้ความรักได้ความสุขนะคะกับช่อง 3 ปีที่ 12 ค่ะด้วยการเชิญชวนทุกท่านนะคะร่วมทำบุญรับปีใหม่โดยการบริจาคโลหิตให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะคะระหว่างวันที่ 2 มกราคม ถึง 8 มกราคม 2564 รวมทั้งหมด 7 วันค่ะซึ่งท่านใดนะคะไปบริจาคเลือดใน 7 วันนี้ก็จะได้รับปฏิทินดาราช่อง 3 ประจำปี 2564 ค่ะเป็นการตอบแทนน้ำใจของท่านนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยโทรศัพท์ 02 256 4300 ค่ะ ส่วนรีวิวบันเทิงทูไนท์คืนนี้ติดตามได้นะคะเรื่องราวหวานๆของพี่ตูนบอดี้สแลมแล้วก็คุณก้อยรัชวินจะหวานขนาดไหน 1:30 คืนนี้ค่ะและวันนี้นะคะจะจากไปด้วยเคล็ดลับดีๆในการดูแลตัวเองของพี่ยิ่งยงกันค่ะ บอกเลยนะคะว่าเจอพี่ชายคนนี้กี่ทีก็ดูดีขึ้นทุกครั้งเลยนะคะต้องมาถามเคล็ดลับการดูแลตัวเองกันสักหน่อยสวัสดีค่ะพี่ยิ่งยงค่ะ
สวัสดีครับน้องจอยก็ต้องใส่ใจเรื่องอาหาร
ค่ะ
ทานหลากหลายครบ5หมู่
อืม
ออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
ตัวเสริมก็คือถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีผมมั่นใจเพราะว่าเขามีโรงงานที่ได้มาตรฐาน GMP พี่น้องชาวไทยมุสลิมก็ทานได้เพราะเรามีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
รางวัลนั้นเราได้รับรางวัลสินค้าขายดีจาก FI Asia นะครับปี 2019 เมื่อปี 2020 นะครับเรามีรางวัลสินค้าขายดีจากวัตสันนะฮะล่าสุดคือ
อ๋อ
Top Brand Award 2020 และ ASEAN Top Quality Award 2020 ที่รางวัลการันตีครับ
ขอถามโปรโมชั่นสักนิดนึงได้ไหมคะ
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ครับ สั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B 1 ชุดมี 6 กล่อง ในราคาเพียง 1,000 บาทนะครับ พิเศษสั่งซื้อ 2 ชุดรับไปเลยนะครับ กาแฟผสมถั่งเช่าเพิ่มอีก 3 ถุงรวม 15 ซอง ในราคา 2,000 บาทจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินคนละ 2 ชุด และวันนี้เราให้แค่ 600 สายนะครับ โทรศัพท์ 02 026 5888 หรือว่าที่ไลน์ @LP88 ชุดทดลองครับ 1 กล่อง 300 บาทครับสนใจโทรศัพท์ 02 026 5888 หรือว่าที่ไลน์ @LP88 และสะดวกมากยิ่งขึ้น ตอนนี้มีจำหน่ายแล้วที่ร้านเอ็กซ์ตร้าใน 7-Eleven และก็ CJ Supermarket ขนาด 4 แคปซูล 49 บาทครับ
ต้องบอกว่ามีดาราในวงการบันเทิงหลายคน
เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณแม่อีทดวงใจทาการพี่หม่ำจกมก
ด้วยใช่ไหมคะ อืม
คุณตุ๊กกี้เพชรรี่หรือพี่ไฮคุณสลาคุณวุฒิคุณวิลลี่แมคอินทอชแล้วก็คุณแพทย์นภพานะครับช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ไปแจกเงิน
เยอะมาก
แล้วก็เอาถั่งเช่าไปแจกด้วยนะครับ
ขอย้ำโปรโมชั่นอีกทีนึงได้ไหมคะพี่ยิ่งยงค่ะ
ย้ำนะครับ โปรโมชั่นพิเศษสั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B 1 ชุดมี 6 กล่อง ในราคาเพียง 1,000 บาทเท่านั้น พิเศษสั่งซื้อ 2 ชุดรับไปเลยนะครับ กาแฟผสมถั่งเช่า 3 ถุงรวม 15 ซองครับ ในราคา
อืม
2,000 บาทนะครับจำกัดสิทธิ์ในการซื้อคนละ 2 ชุดเท่านั้นนะครับ วันนี้ขอจำกัดสาย
ค่ะ
แค่ 600 สายเท่านั้นเองนะครับ
โอ้
โทรศัพท์ 02 026 5888 หรือว่าที่ไลน์ @LP88 นะครับสนใจทดลองครับ 1 กล่อง
อืม
300 บาทนะครับ โทรศัพท์ 02 026 5888 หรือว่าที่ไลน์ @LP88 และสะดวกมากยิ่งขึ้น ตอนนี้มีจำหน่ายแล้วที่ร้านเอ็กซ์ตร้าใน 7-Eleven และก็ CJ Supermarket ขนาด 4 แคปซูล 49 บาท โทรศัพท์ 02 026 5888 หรือว่าที่ไลน์ @LP88 สั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B 1 ชุดมี 6 กล่อง ในราคาเพียง 1,000 บาทนะครับพิเศษสั่งซื้อ 2 ชุดรับไปเลยนะครับ กาแฟผสมถั่งเช่าเพิ่มอีก 3 ถุงรวม 15 ซอง ในราคา 2,000 บาทจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินคนละ 2 ชุด และวันนี้เราให้แค่ 600 สายนะครับ ชุดทดลองครับ 1 กล่อง 300 บาทครับ สนใจโทรศัพท์ 02 026 5888 หรือว่าที่ไลน์ @LP88 สะดวกมากยิ่งขึ้น ตอนนี้มีจำหน่ายแล้วที่ร้านเอ็กซ์ตร้าใน 7-Eleven และก็ CJ Supermarket ขนาด 4 แคปซูล 49 บาทเท่านั้น ถั่งเช่ายิ่งยงเป็นหนึ่งในใจยงตลอด 24 ชั่วโมงครับ
โอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณพี่ยิ่งยงมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้